จากโรงเรียนสาธิตวิทยาลัยนะครับ และ น้องเสบียงบุญบุญยสิทธิโสพลหรือน้องจันเจ้าขาจากโรงเรียนวิทยาสาธิตเหมือนกันนะครับ
น้องน่ารักมากๆนะคะ Such a very lovely models. Can you give them a big round of applause once again? Thank you. น่ารักมากๆนะคะ
ครับและท่านต่อไปนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรไพฑูรย์มนทานทองคณบดีการจัดการท่องเที่ยวนะครับนิด้านะครับท่านมาในชุดคอตั้งมือจีบนะครับ จะเห็นว่านะครับท่านนุ่งด้วยผ้าสรงปาเต๊ะนะครับปาเต๊ะเดิมเป็นคำชวาที่ใช้เรียกผ้าที่มีคล้ายเป็นลวดลายจุดนะครับคำนิยมที่ใช้เรียกชื่อผ้าเนี่ยจะใช้วิธีการทำโดยการติดขีเทียนเป็นเป็นเป็นส่วนปิดโดยไม่ต้องการให้ติดสีและใช้วิธีการแต้มระบายนะครับโดยมีลวดลายของสิงห์หรือสิงโตซึ่งหมายถึงบารมีอำนาจหงส์หรือฟีนิกซ์หมายถึงความงามหรือมีคุณธรรมมังกรหมายถึงพลังอันสร้างสรรค์ส่วนดอกเหมยหมายถึงความชื่นบานมีโชคลาภและไผ่หมายถึงความทนทานและมั่นคงครับ
She's such a gorgeous model. Thank you very much for representing Baba cloth. It's a kind of the Mandarin collar and together with the frills for the long sleeve.
ผู้แสดงแบบท่านถัดไปนะครับคุณดาดารานัทมณีศรีนะครับและคุณประภาศรีเตชะสิทธิพันธ์นะครับจากชมรมผู้สูงอายุโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตนะครับมาในชุดครุยสั้นนะครับผ้าปาเต๊ะทุกผืนจะประกอบไปด้วยส่วนท้ายและส่วนพื้นการนุ่งให้ถูกวิธีก็คือการให้ส่วนท้ายเนี่ยอยู่ด้านอยู่สะโพกด้านซ้ายครับ
So it is a kind of the short gown with also in batik or the batik cloth as a skirt. And you can see that it's the handmade product that you can also, if you interested, you can just enjoy shopping in our Phuket Old Town as well.
ครับมีความสวยสดงดงามมากครับครับและก็ผู้แสดงแบบท่านถัดไปครับคุณวาสนาสุทธิสิรินะครับและก็คุณสุพิษสมเสร็จครับ
สวยงามมากนะคะค่ะ จากชมรมผู้สูงอายุโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตนะคะ มาในชุดครุยสั้นค่ะ สีแดงและสีฟ้าสดใสมากๆนะคะ เห็นแล้วนึกถึงเทศกาลตรุษจีนค่ะกับสีแดงนะคะรวมถึงสีฟ้าก็นึกถึงจังหวัดภูเก็ตนะคะ
เสื้อครุยสั้นเนี่ยจะเป็นเสื้อครุยประมาณน่องนะครับแขนยาวตรงปลายแขนเรียวศอกคอเป็นรูปตัววีผ่าหน้าไม่มีกระดุมนะครับส่วนเสื้อคอตั้งหัวจีบหรือไวซ้าเนี่ยจะเป็นเสื้อตัวในครับ
ค่ะ ค่ะ So it is a kind of the costume that got inner cloth. It's a kind of the baba cloth that you can see it's the Mandarin collar and also with the outer cloth for the short And also batik cloth, or we call as salung batik.
ผู้แสดงแบบถัดไปนะครับ คุณทรงศรีประทีปณถลางและคุณประภารัตน์ณราชัยนะครับ สังกัดชมรมผู้สูงอายุโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตครับ
มาในชุดครุยสั้นนะคะ Beautiful and elegant, timeless for the traditional costume of Phuket. Actually, not just only in Phuket. Yeah, it's a kind of the Malacca Peninsula culture, Singapore, Penang, Phuket. So beautiful, sweet color, and together with the blue color of the batik cloth as their skirt. นางแบบแต่งชุดสวยงามหวานแล้วยิ้มหวานด้วยนะคะต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่มาร่วมเป็นนางแบบกิตติมศักดิ์ให้เราค่ะ
ครับและก็ผู้แสดงแบบท่านถัดไปนะครับ คุณทิติรัตน์ซื่อไพศาลและคุณวิราวันสกุลจันทร์นะครับ สังกัดจากชมสมาชิกผู้สูงอายุโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตครับ ครับก็มาในชุดเคบายานะครับ ในช่องแคบมะละกาเราจะนิยมเรียกเสื้อชนิดนี้ว่าเสื้อเคบายาหรือว่ากัวตุนเต้นะครับหมายถึงเสื้อครึ่งสั้นครึ่งยาว ซึ่งเป็นชุดลำลองตัดด้วยเสื้อผ้าลูกไม้หรือผ้าป่านบูเบีย ซึ่งมีวิวัฒนาการออกเป็นสามยุคด้วยกันก็คือเคบายาลินดา เคบายาบีกู และเคบายาซูแลมครับ
The models are representing the Kebaya fashion, which is very famous in the Malacca Peninsula in the past for the era that got the three revolutions together, Kebaya Linda, Kebaya Biku, and Kebaya Sulam.
ผู้แสดงแบบท่านถัดไปมาในชุดคุยสั้นนะครับ คุณสุชารัตน์วงศ์ทวีพิทยากุล และคุณกันทรักทสาคตนะครับ หรือคุณวิทย์นี่เอง จากชมรมผู้สูงอายุเทศบาลตำบลรัศดาครับ
มาในชุดครุยสั้นนะคะ สีแดงและข้างนอกสีขาวเงินนะคะ สวยงามมาก ๆ ค่ะ With the short gown, inside is the red baba blouse together with the golden brooch in the top, on the top, in the middle, and also the other is the third piece. So altogether will be three pieces of the accessories for this cloth.
ผู้แสดงแบบท่านถัดไปนะครับ คุณสุบงกฎจันทมุนีภา และคุณสมใจเชิดเชิดโชคเกื้อครับ จากโรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลตำบลรัศดานะครับ
มาในชุดครุยสั้นสีหวานนะคะ สีชมพู สีม่วง และสีน้ำเงินนะคะ สีฟ้าอมน้ำเงินค่ะ Beautiful models, very elegant. You can see there is the flower print for the batik cloth as the skirt with the flower print pattern and also with the necklace, the gold necklace.
ครับและผู้แสดงแบบท่านถัดไปครับ คุณธิดาสินพังงาและคุณดาราพรจันมีศรีนะครับ จากโรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลตำบลรัศดาครับ
Also come with the short gown, but different colors. Sometimes they also bring the handkerchief and put it in the skirt inside, and it looks very, very local.
ผู้แสดงแบบผู้แสดงแบบท่านถัดไป คุณพัทูสกุลตัน และคุณชนัทนิพัฒน์พิชยาพิทักษ์นะครับ จากบ้าบาภูเก็ตนะครับ เสื้อบ้าบาหรือเสื้อบ้าบาคือลักษณะของเสื้อคอตั้งแขนจีบนะครับ คอเสื้อแบบจีนแต่ตัวสั้นลอยแบบพม่ามอญติดกระดุมทองแบบเสื้อเชิ้ตใส่กับผ้าถุงปาเต๊ะที่มักนำเข้านำเข้ามาจากประเทศอินโดนีเซีย มีเครื่องประดับที่เป็นเข็มกลัดที่เรียกว่าปิ่นตั้งกัดที่ตัวเสื้อ โดยเริ่มกลัดจากกระดุมเสื้อเม็ดที่สองขึ้นไปครับ
So right now, two beautiful models are representing Baba cloth. It's a kind of the costume that got the mandarin collar and also with the frills for the long sleeve and also with the flower embroidering at the hem and together with the brooch.
ผู้แสดงแบบท่านถัดไปคุณวรนิตอภิรักษ์จิระวงศ์นะครับ ท่านพาณิชย์จังหวัดภูเก็ต และคุณทอฝันแก้วชูชื่นนะครับ นักวิชาการและนโยบายสำนักงานพาณิชย์จังหวัดภูเก็ตครับ ครับมาในชุดย่าหยานะครับ ชุดย่าหยาเป็นการแต่งกายที่ได้รับอิทธิพลในช่องแคบมะละกานะครับ ตะเข็บโบราณนิยมสวมใส่ในวันทำขนมสด เนื้อผ้าที่ใช้จะเป็นผ้าป่านบาง นิยมสวมใส่บราเซียแบบเต็มตัว เป็นเสื้อชั้นในซึ่งต้องอาศัยช่างที่มีความชำนาญในการตัดเย็บเสื้อยกทรงโดยเฉพาะผ้าที่ใช้จะต้องเป็นผ้าฝ้ายสีของข้างในจะต้องเข้ากับสีเสื้อ เรียกเสื้อชนิดนี้ว่าเสื้อเคบายาหมายถึงเสื้อครึ่งสั้นครึ่งยาว ในอดีตภูเก็ตเราจะเรียกเสื้อชนิดนี้ว่าเสื้อหน้าห้อยนะครับพร้อมเครื่องประดับสร้อยคอหลันเตะปาย เข็มขัดโกนซ้างสามชิ้นลวดลายดอกไม้พร้อมโซ่
สำหรับผู้แสดงแบบคู่ถัดไปนะคะ ได้แก่คุณวิไลพรคณะอุดมทรัพย์ หรือคุณหัวค่ะ จากโรงแรมคลับแบมบูบูติรีสอร์ทแอนด์สปาและคุณธนพรชูทองหรือคุณนุ๊กค่ะ
ทั้งสองท่านนะครับมาจาก นิด้าภูเก็ตนะครับศูนย์ภูเก็ตนะครับวันนี้นะครับมาในชุดเคบายาลินดานะครับคุณค่าแห่งวัฒนธรรมที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวถือว่าเป็นยุคแรกของเสื้อเคบายาในกลุ่มชาวปรนากันโดดเด่นด้วยการใช้ผ้าลูกไม้จากยุโรปและผ้าป่านนูเบียในการตัดเย็บตัวเสื้อไม่มีกระดุมใช้เครื่องประดับในการจัดติดแทนนิยมสวมใส่ในช่วงปีพุทธศักราช